สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณ Amara Amaranthe นะฮะ เป็นโซเวียตสีน้ำเงินนะครับ และคู่ต่อสู้ของเขานะครับ เป็นจักรวรรดิแดนอาทิตย์อุทัยนะฮะ ภายใต้ชื่อ ชื่ออะไรนะ ชีคิวยานะฮะ ชีกิว ชีกิวยา ไม่รู้นะฮะ ออกเสียงยังไงนะ อ่า รู้แต่ว่าเขาเล่นเป็นญี่ปุ่นสีฟ้านะครับ สู้กับโซเวียตสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งก็ขัดใจอีกแล้วนะฮะ โซเวียตนี่ โซเวียตมันไม่น่าจะเป็นสีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินนี่มันเป็นสีประจำฝ่ายพันธมิตรนะครับผม <laughs> อันนี้เราก็รู้กันดีนะครับ โอเค วันนี้เราอยู่กันในแผนที่ที่มีชื่อว่า Industrial Strength นะครับผม ซึ่งฝั่งสีฟ้านี่เปิดด้วย Instant Dojo นะฮะ อย่างนี้เลยนะครับผม เอ่อ โอเค ตามปกติทุยตามปกตินะฮะ ฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยมักจะสร้าง โดโจคอออกมาสามคันนะ สามตัว สามอัน สามที่ สาม แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ผมก็ไม่ ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ผมจะใช้ลักษณะนามว่าอะไรดี ก็คือ สองตัวเนี่ยจะมากางเป็นโรงทหารนะฮะ อีกส่วนนาโนคออีกตัวหนึ่งเนี่ย ก็จะเอามากางใกล้ๆกับฐานของศัตรูนะฮะ หรือไม่ก็เอาไว้ไล่เหยียบทหารราบอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วตอนนี้ยังไงครับ ส่งมาอย่างนี้ โอ้ แตกแน่นอนครับ ลักษณะนี้บึ้มเรียบร้อยนะฮะ เงินหายไปห้าร้อยเต็มๆเลยนะ อ่า แต่ว่าฝั่ง ฝั่งสีฟ้า อ่า ผมจะพูดอะไรวะ แต่ว่าสำหรับผู้เล่นฝั่งญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าหากว่าจะเล่นแนวนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนะครับ ว่าคุณจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะต้องสูญเสียนาโนคอไปนะฮะ นั่นแหละครับ และตอนนี้ฝั่งสีฟ้าส่ง engineer มาลงน้ำแล้วยังไงต่อครับ จะไปไหน อ๋อ จะเอามาเข้า อ่า โรงกลั่นน้ำมันนี่นะฮะ แต่ว่าก็ต้องอ้อมกันนิดนึงนะฮะ อ้าว แล้วตรงนี้มีทหารฝั่งสีน้ำเงินเข้าประจำการในตึกนะฮะ โอ้โห ยิงบ่อน้ำมันอย่างสบายใจเลยนะฮะ และในขณะเดียวกันนี้ยังไงครับ แมงมุมเข้าไปที่รถเก็บแร่ของฝั่งสีฟ้านะฮะ โอ้โห พร้อมด้วยซิกเกิลนะครับผม อือหือ คือแบบ ไม่ได้ ไม่ได้จับภาพนิดเดียว เออ นิดเดียวนะ แป๊บเดียวนะฮะ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห แล้วโรงรถก็เสร็จพอดีนะฮะ เรียบร้อยครับ โรงรถสร้างเสร็จปั๊บ เคลียร์แมงมุมออกได้ในทันทีเลยนะฮะ เนี่ยครับ ไอ้พวกหุ่นยนต์ซ่อมแซมของ อ่า ของโรงรถเนี่ยฮะ มันก็จะสามารถใช้เย้ย มือไปโดนโต๊ะขออภัยนะ มันก็สามารถใช้เพื่อที่จะเคลียร์แมงมุมออกจากรถได้นะ แล้วตรงนี้ยังไงบ่อน้ำมันก็จะแตกแล้วนะ ส่วนตรงนี้ โอ้ ฝั่งสีน้ำเงินรถถังแฮมเมอร์มาแล้วนะฮะ อย่างไวเลยนะฮะ อย่างไว ตอนนี้ก็เพิ่งจะสามนาทีเศษๆเองนะครับผม โอเค tech tier สองมาแล้วนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินแล้วตรงนี้ผมคิดว่าแตกแน่นอนนะโอ้โหทหารเยอะมาก ยังไงเอ้า อ๋อมีอยู่สองคนโอเคอย่างน้อยฝั่งสีฟ้าก็ถือว่าป้องกันบ่อน้ำมันของตัวเองได้นะณจุดนี้แล้วฝั่งสีน้ำเงินอ๋อ เอ็ม ซี วี อยู่นี่นี่เองก็ว่าอยู่มันหายไปไหนนะฮะ แล้วตรงนี้ยังไงครับ Tank Buster ออกมาเรียบร้อยนะครับโอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินเอางี้เลยนะฮะคุณสร้างโรงทหารอัดหน้าบ้านของฝั่งสีฟ้าเลยเหรอครับ โอ้โหแล้วอันนี้อะไรครับเนี่ยปล่อยทหารเข้าไป แบบชิวๆอย่างนี้เลยนะครับเป็น Flak Trooper นะครับเข้ามาตรงนี้แล้วก็มายิงรถเก็บแร่แต่ว่าฝั่งสีฟ้าเนี่ยรถเก็บแร่มันสามารถใช้ เป็นอ่าสามารถ เขาเรียกว่าอะไร แรงจากอ่าปืนใหญ่ไปเป็น ปืนกลได้นะฮะแต่ว่าเขาก็ไม่ใช้นะครับแล้วสุดท้ายก็เสียรถเก็บแร่ไปนะแล้วตรงนี้ยังไงครับเทงุบินลงมา ต้อง drop ลงมาเพื่อที่จะเคลียร์นะฮะถ้าไม่งั้นแตกแน่นอนครับแล้วแล้วทุยแล้วตรงนี้คืออะไรครับเนี่ย โอเคไม่รู้นะฮะรู้ตัวว่าตรงนี้ เอ็ม ซี วี พับอีกแล้วนะครับแล้วก็ ถอยออกมานะฮะแล้วจะไปไหนต่อครับอันนี้ไม่ทราบนะครับผม อ่า ตรงนี้ยังไงเอ่ย <laughs> โอเค ทหารเข้าตึกแล้วก็ออกจากตึกนะฮะแล้วตรงนี้ยังไงครับมีทหารถือดาบมาฟันอืม เอ่อสำหรับทหารจักรวรรดิของอ่าฝั่งญี่ปุ่นนี้นะถ้าหากว่าถือดาบแล้วมาฟันกับหมีหรือว่าฟันกับหมาเนี่ยมันจะเป็นการแลกเลือดกันนะฮะก็คือตายคู่นะครับผม อ่านี่บอกไว้เผื่อมือใหม่เข้ามาดูนะครับแล้วตรงนี้อะไรเนี่ย มีทหารสีน้ำเงินกำลังยิงบ่อน้ำมันของสีฟ้าอีกแล้วนะฮะแล้วตรงนี้ถือรูโดรนเอ้ยไม่ใช่อ่าอะไรนะ burst drone แตกนะ แล้วตรงโอ้โหรถถังแฮมเมอร์มายิง ยิงบ่อน้ำมันแบบชิวๆเลยนะฮะลักษณะนี้แตกแน่นอนครับผม ไม่ต้องเสริมนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันนะครับฝั่งสีฟ้าก็ drop เทงุลงมาเพื่อที่จะ harass รถเก็บแร่นะครับของฝั่งสีน้ำเงินนะแต่ว่าเปิดเกราะได้ทันแล้วตรงนี้แฮมเมอร์ต้องเข้ามาเคลียร์นะครับ แล้วไงครับ ตรงนี้ก็บึ้มไปนะโอ้โห dishonorable อ่าไม่ใช่เลยนะ honorable discharge นะฮะ ครับอืม damage ก็เข้าตัวรถแฮมเมอร์ไปนะฮะเลือดเป็นแถบเหลืองเลยนะครับจังหวะนี้ ฝั่งสีฟ้านี่ถ้าจะซ่อมถ้าจะซ่อมแซมยานพาหนะนี่ต้องสร้าง Crusher Crane นะ ตรงนี้เอาอะไรเนี่ย รถถังแฮมเมอร์มาดูด ดูดพลังชีวิตตึกหลังนี้นะฮะ โอเคเพื่อซ่อมแซมตัวเองส่วน เอ็ม ซี วี ของฝั่งสีน้ำเงินก็ย้ายมาตรงนี้นะครับแต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินเขายังไม่ขึ้น tech tier สามนะ แล้วฝั่งสีฟ้าว่ายังไงครับ tier สองมาหรือยังอันนี้ไม่ทราบนะฮะ ไม่เห็นนะฮะอันนี้ bug แดกนะครับผมปกติมันจะมีไฟ สีฟ้าแสดง ระดับ tier ของโรงรถนะฮะมันจะอยู่บนนี้นะครับแต่ว่าอันนี้มัน มันไม่เห็นนะมันติด bug นะครับเนี่ยๆแบบนี้แบบนี้ครับเป็นไฟแบบนี้ อ่าเป็นขีดบนนี้นะฮะนี่ นั่นแหละ อ่าในตรงนี้อะไรเอ่ย อันนี้ Flak Trooper ใช้ระเบิดทำลายรั้ว อ้าวแล้วทำไมมีรั้วอยู่ตรงนี้ แสดงว่าตรงนี้นี่ ฝั่งสีฟ้าเคยมาสร้างโรงเก็บแร่ไว้นะฮะดูทรงแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาดูดูแล้วเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะฮะโอเค Tank Buster ทำลายหมีไปได้นิดหน่อยแล้วก็โดนหมีตบตายนะส่วนตรงนี้ โดนทหารเกณฑ์ปาระเบิดขวดใส่แบบไม่คิดชีวิตเลยนะฮะแล้วไงครับบึ้มตายนะฮะ ประดับยศเลยนะครับติดหนึ่งบ้างเลยนะฮะแล้วตรงนี้อะไรเอ่ย โอ้ วี เอ็กซ์ มาแล้วนะครับฝั่งสีฟ้าแสดงว่าเขาขึ้น tier สองไปแล้วนะระเบิดบึ้มมันชิ้นส่วนกระจุยกระจาย ปลิวอีกแล้วนะฮะโอเค ตรงนี้ยังไงครับโอ้โห เดี๋ยวนะโรงเก็บแร่ของสีฟ้าเอาทำไมเลือดลดขนาดนี้เนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับดูไม่ทันนะ รู้แต่ว่าตรงนี้ยังไงครับ ทหารออกมาโดนเทงุ ยิงเรียบร้อยครับส่วนตรงนี้ เอ็ม ซี วี มากางเป็น construction yard บริเวณนี้นะฮะเพื่อที่จะทำการ expand นะครับดูทรงแล้ว แต่เขาก็ยังไม่สร้างนะฮะ จังหวะนี้ยังไงสีฟ้า กลับบ้านมาซ่อมแซมก่อนนะ ก่อนที่จะลุยกันอีกรอบ โอเค ออกแล้วนะฮะจังหวะนี้แล้วฝั่งสีน้ำเงินกะจะเข้าบริเวณหน้าบ้านนะฮะแต่ว่าเจอรั้วนะครับ เจอกำแพงนะฮะเข้าไม่ได้นะครับต้องถอยออกมาก่อนนะฮะจังหวะนี้ ส่วนฝั่งสีฟ้าก็บินไปบินมาอย่างนี้นะครับ อ่าแล้วยังไงครับ เทงู drop ใช่ไหมยังนะฮะไม่ใช่นะครับเหมือนบินมา scout เฉยๆนะฮะอ่านี่ไง Crusher Crane มาแล้วนะฮะ เอาไว้ซ่อมแซมยานพาหนะหรือว่าเอาไว้ขายยานพาหนะก็ได้นะครับแล้วตรงนี้อือหือ Flak Trooper กำลังจะวิ่งเข้าตึกนะครับไม่ทัน โดนเทงู deny ไปได้ก่อนนะครับแล้วก็มายิงรถเก็บแร่ตรงนี้นะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็ต้องส่ง Hammer มาเคลียร์นะฮะ จังหวะนี้ โอเค <coughs> ตอนนี้ผมยังไม่สามารถที่จะคาดเดาได้นะครับว่าใครจะแพ้ใครจะชนะนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าฝั่งสีฟ้าเนี่ยเขาจะขึ้น tier สองแล้วก็ตามนะซึ่งก็คงจะเน้นไปที่อ่า วี เอ็กซ์ นะฮะแต่ว่าเขาก็มี Bullfrog นะฮะเนี่ยเต็มเลยนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเมื่อกี้กะจะ expand นะครับแต่ว่าเจอเทงุมา harass ก่อนนะครับต้องพับ เอ็ม ซี วี จริงๆไม่จำเป็นต้องพับก็ได้นะฮะ อ่า โอเคแล้วก็กางอีกนะครับผมกางแล้วก็ระเบิดตู้มนะฮะชิ้นส่วนกระจุยกระจายเพราะเพราะว่าเลือดมันลดนะฮะ ตามปกตินะครับแล้วตรงนี้ยังไงครับตรงตรงนี้แล้วรถเก็บแร่โดนแมงมุมเข้าโอ้โหต้องต้องไปซ่อมแล้วครับต้องไปเคลียร์นะ จะทันไหมครับ จะทันไหมเอ่ย ผมว่าไม่น่าจะทันนะฮะจังหวะนี้ เพราะว่าจำเป็นต้อง deny ทิ้งแล้วนะฮะ อืมยังไงโอ้โหใช้ point defense drone อืมโอเค สุดท้ายก็ deny รถเก็บแร่ตัวเองทิ้งอยู่ดีนะฮะ อืมแล้วไม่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 กลับไปซ่อมก่อนนะฮะเทงูตัวนี้มันจะตายแล้วนะฮะ โอเค จังหวะนี้อือ ทหารแตกนะครับ Tank Buster มุดดินก็โดนระเบิดขวดอีกแล้วนะฮะ อ่าอ๋อนี่ผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะคือคุณอมรันส์เนี่ยฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเขาเป็น pro player นะฮะ อ่าเป็นผู้เล่นมืออาชีพเลยนะครับลงผมเห็นเขาลงอีเวนต์ก็ค่อนข้างบ่อยอยู่นะฮะ อ่าแต่ว่าเกมนี้เนี่ยไม่ใช่เกมอีเวนต์นะไม่ใช่เกมแข่งขันนะครับอันนี้เป็น แมตช์ที่ผู้เล่นเขาจัดเล่นกันเองนะทั้งสองท่านนี้นะครับ อ่าแล้วก็นี่ก็ต้องขอยืนยันเหมือนเดิมนะฮะว่า อ่า ผมตอนนี้ผมยังไม่สามารถที่จะ cast เกมแข่งได้นะฮะ อ่าเนื่องจากว่ามันต้องลง map pack อ่า หนึ่งจุดสิบสองจุดหก นะครับซึ่งตอนนี้ลิงก์มันพังนะผมโหลดไม่ได้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็คงจะเป็นแมตช์ธรรมดาไปก่อนนะช่วงนี้ โอเค หรือไม่ก็อาจจะเป็นเกมแข่งก็ได้นะฮะถ้าหากว่าเขาใช้ map ที่มันติดมากับตัวเกมนะ ที่ไม่ใช่แพ็กเสริมนะ อ่า ส่วนใครที่มีแล้วก็สามารถไปโหลดตัวเกมอีเวนต์ต่างๆมาดูได้นะ ก็แนะนำนะครับสนุกดีนะฮะดู pro player เล่นกันนะครับส่วนตรงนี้ฝั่งสีฟ้านะครับส่ง วี เอ็กซ์ มาแล้วนะครับโอ้มีหุ่นดูดซับ damage ด้วยแล้วคุณไม่ยิง Bullfrog ก่อนนะฮะ แต่ไปยิงโรงเก็บแร่เออไม่ใช่โรงเก็บแร่โรงโรงรถนะฮะแล้วคุณยิงให้แตกทำไมไม่ สีฟ้า คุณถอยทำไมเนี่ยโอ้ โอ้ถ้าสีฟ้าไม่ถอยนี่แตกนะฮะจังหวะนี้ โอ้โหแล้วน้ำเงินจะสร้างโรงรถอีกหนึ่งโรงโอเค cancel ไปแล้วนะ น่าจะเพราะว่าคิดว่าโรงนี้จะแตกนะฮะแล้วสุดท้าย เขาก็ได้กด cancel ไปแล้วตรงนี้อ๋อแล้วก็สร้างใหม่อ๋อน่าจะขยับนะฮะ ตรงนี้เอายังไงครับโอ้แล้วฝั่งสีน้ำเงินเขามี Twin Blade แล้วอ่ะอ๋อสนามบินอยู่นี่นะฮะ โอเค แล้วยังไงครับตรงนี้ปะทะกันอย่างดุเดือดเลยนะฮะทั้งสองฝ่าย ยังไงครับแล้ว วี เอ็กซ์ โอ้โห วี เอ็กซ์ ลงพื้น วี เอ็กซ์ เนี่ยลงพื้นเพื่อที่ จะอ่าหลีกเลี่ยงการโจมตีจาก Bullfrog นะฮะแต่ว่าพอลงพื้นมาปั๊บมันก็โดน Hammer ยิงนะฮะ ซึ่ง Hammer เนี่ยมันเป็น unit ต่อต้านยานเกราะอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นยิง วี เอ็กซ์ เข้านี่ อ่ายิง วี เอ็กซ์ เข้าได้เยอะแน่นอนฮะตรงนี้แต่ว่าเขาหันมายิง โรงทหารก่อนนะแล้วจังหวะนี้ยังไงครับโปรยจรวดใส่ Bullfrog เลยนะโอเคอย่างนั้นเลยครับอันนี้นะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะเออคุณควรที่จะขึ้นฟ้าแล้วก็ทำลาย Bullfrog ซะ นะครับแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่า จะร่วงไปหลายลำแล้วนะฮะแล้วยังไงครับ Bullfrog แตกเรียบร้อยโอเค Bullfrog เอ้ยไม่ใช่ Bullfrog อ่า Chopper วี เอ็กซ์ เหลือรอดอยู่สองลำนะฮะโอเคก็ยังดีนะฮะจังหวะนี้ ยังไงครับเทงุ drop ลงมาแล้วโดนแมงมุมเข้า โอ้โหอย่างเดือดเลยครับ Flak Cannon กำลังมานะฮะตรงนี้ยังไงครับต้อง deny unit ตัวเองทิ้งนะครับ เพื่อไม่ให้แมงมุมมันสร้างความเสียหายได้มากกว่านี้ แล้วโอ้โหแมมเมอร์ด้วย Hammer ออกมาสองคันทำให้อ่าเทงูต้อง โดดขึ้นฟ้าเลยนะครับไม่งั้นแตกนะฮะแล้ว สุดท้ายโรงรถตรงนี้ก็แตกนะฮะนี่อะไรนะ Flak Cannon โอเคมาแล้วฮะ ปืนใหญ่ต่อต้านอากาศยานนะฮะ อืม เรียบร้อย ฝั่งสีฟ้าก็ต้องถอยก่อนนะครับ ผมว่าดูทรงแล้วเกมนี้น่าจะยาวนะฮะ ยาวไปยาวไปนะฮะ โอเค ฝั่งสีฟ้ากลับมาซ่อมแซมก่อนนะครับ อยู่นิ่งๆสิครับ ถ้าคุณไม่อยู่นิ่งๆนี่หุ่นมันซ่อมไม่ได้นะฮะ เออ ทำอะไรเนี่ยสีฟ้า อ๋อ เหมือนว่าจะจัดทัพ เอ่อ ให้มันทั่วถึงนะฮะ ทั่วถึงสำหรับการซ่อมแซมนะ โอเค ตอนนี้ สีฟ้าจะเข้าอีกไหม ก็ต้องมาดูกันนะครับ รู้แต่ว่าโดโจ้กำลังมานะฮะ โรงทหารของเรา และตรงนี้ drop ลงมาทำไม อ๋อ น่าจะ drop ลงมาเพื่อใส่หุ่น นี่ไง อ่า หุ่นดูดซับ damage นะฮะ Point Defense Drone นะฮะ <coughs> โอเค แล้วยังไงเอ่ย แล้วฝั่งน้ำเงิน ฝั่งน้ำเงินอยู่ไหน ตรงนี้มีทหารเกณฑ์วิ่งมาสองคนวิ่งมาทำอะไรครับเนี่ย อ๋อ มาเปิด map นะฮะ เพื่อที่จะ drop อ่า ดาวเทียมนะ ใช่ไหม ดาว ดาวเทียมนะ โอเค ดาวเทียมจริงด้วย ลงไปสองดาวเทียมนะฮะ ดาวเทียมนี่ลักษณะน้ำเขาเรียกว่าอะไรวะ อันยานลำ เออ ดาวเทียมสองลำ ใช่ใช่ใช่ นะฮะ <laughs> บางทีก็ลืมนะครับ ภาษาไทย <laughs> โอเค อ่ะ ตรงนี้ยังไงครับ ปะทะกันอีกแล้วนะ อย่างเดือดเลย ตรงนี้ Hammer เหยียบได้นะฮะเนี่ย โอเค เหยียบไปแล้วนะครับ อืม ผมว่าอาจจะต้องทำลายตึกหลังนี้ทิ้งนะ เพราะทำลายตึกพวกนี้ทิ้งก็ อืม ก็ดี แต่ว่าแบบนี้เนี่ย จริงๆแล้วเอาทหารเข้าประจำการในตึกเนี่ย จะดีกว่านะ แต่ก็อย่างที่เห็นกันนะครับ คือเล่นไปเล่นมาเนี่ยมันก็ ก็ผุพังกันได้นะฮะ แล้วตอนนี้ฝั่งเสียงมันก็จะเข้าอีกรอบนะครับ อื้อหือกำลังยิงโรงทหารอย่างเมามันเลยนะครับ บึ้มไปแล้วนะฮะ แตกนะครับ ออกมาตรงนี้โดนหมีตบตาย โอ้โห แล้วสีน้ำเงินทำยังไง จะเจาะรั้วนะฮะ จะเจาะกำแพง แต่ว่าเขาจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ <coughs> ตึงตึงตึงโอ้โห mainframe เทคโนโลยีนาโน nanotech mainframe นะ อ่า อันนี้ชื่อภาษาอังกฤษนะครับ แต่ชื่อภาษาไทยก็ที่ผมพูดไปนั่นแหละฮะ mainframe เทคโนโลยีนาโน เออ นั่นแหละ tech tier สามกำลังจะมานะฮะ จากฝั่งสีฟ้านะครับ ซึ่งจะเป็นโรงรถหรือเปล่านะ คิดว่าอาจจะเป็นไปได้นะฮะ ดูจากแถบ production แล้วมันขึ้น อ่า มันขึ้นค่อนข้างช้านะฮะ จังหวะนี้ ใช่ไหม เออ จริงๆผมก็กดดูได้นี่หว่า ไหน โรงรถ อ๋อ ใช่นะฮะ โอ้โห Mega Bay Breakthrough นะฮะ เรียบร้อยครับ tech tier สามมาแล้วนะครับ ของฝั่งสีฟ้านะฮะ แล้วสีน้ำเงินว่ายังไงครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่เขามี tier สามเลยเขายังไม่เห็นนะ Battle Lab ยังไม่เห็น เทียนี้สนามบิน อ่า ตรงนี้ยังไงครับ ฝั่งสีอือ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียเงินคุณกาง เอ็ม ซี วี ไว้นี่ แล้วคุณสร้าง Tesla Coil ตรงนี้ มันจะสำเร็จเลยครับ ผมว่ามันไม่น่าจะสำเร็จนะ เอามา อันนี้เอามาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจเฉยๆหรือเปล่าฮะ โอเค cancel ทิ้งไป ส่วนตรงนี้ก็ปล่อยให้ Hammer เจาะรั้วไปนะ จะเจาะได้หรือเปล่าก็ต้องมาดูกัน นะครับผม <laughs> มาแล้วครับ Wave Force Artillery นะ ฝั่งสีน้ำเงินน่าจะเห็นแล้วนะครับ ต้องย้าย เอ็ม ซี วี หนีนะ เพราะว่าไอตัวนี้เนี่ย Wave Force Artillery เนี่ย ไอปืนใหญ่ คันนี้เนี่ย มันสามารถยิงทะลุสิ่งกีดขวางได้นะ สรุปก็คือ เอาง่ายคือมันอยู่ตรงนี้มันก็สามารถที่จะยิงทะลุหน้าผาตรงนี้มาสู่เป้าหมายแถวนี้ได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า อ่าแล้วตรงนี้อะไรเนี่ย โอเค โดนสอยไป นะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่ส่งกองทัพมากดดันหน้าบ้านฝั่งสีฟ้าอย่าง อ่า อย่างเมามันเลยนะฮะ อาจจะมีถอยไปบ้างนะครับ แล้วตรงนี้ยังไงครับ เทงู drop ลงมา โอ้โห Hammer ต้องมาเคลียร์แล้วฮะ ตรงนี้ยังไงครับ อือหือ อย่างเดือดเลยนะฮะ อย่างเดือด โอเค เอ่อ ไหนเอา ยู ไอ ออกซิ โอ้โห ทั้งเทงู ทั้ง วี เอ็กซ์ แล้วทีนี้กลายเป็นว่าฝั่งสีน้ำเงินเพลี่ยงพล้ำนะฮะ มี Tank Buster คอย support บนพื้นด้วยนะครับ โอ้โห ยังไงครับ Bullfrog Bullfrog ลงน้ำไม่ อ่า ไม่รอดนะฮะ จังหวะนี้บึ้มเรียบร้อยครับผม อย่าลืมนะครับ เทงูมันลงน้ำได้นะฮะ มันเทงูเป็น unit สะเทินน้ำสะเทินบกนะ แล้วตรงนี้อะไรครับเนี่ย โอ้โห มี Twin Blade มาหลอยยิงด้วยนะฮะ ในขณะเดียวกันตรงนี้ก็โดน วี เอ็กซ์ สอยไปหนึ่งลำนะฮะ เท่าที่เห็นด้วยสายตาคิงโอนิมาแล้วนะครับ unit tier สามอีกหนึ่งตัวนะฮะ แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ย โอ้โห เครื่องบินมิก เครื่องบินมิกแบบคือกะ สร้างมาเพื่อดักเทงูโดยเฉพาะนะฮะ แต่ว่าเทงูมีหุ่นดูดซับ damage นะครับ Twin Blade ร่วงไปสองลำนะฮะ เหลืออยู่หนึ่งลำนะครับ สองหรือสามดูไม่ทันนะ รู้แต่ว่า Twin Blade ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งลำ แล้วอยู่ไหนเอ่ย อ๋อ อยู่นี่นะ โอเค แล้วก็มายิงโรงเก็บแร่ของฝั่งสีฟ้าที่ expand ไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีการกาง เอ็ม ซี วี ณ จุดนี้ด้วยนะครับ ทีนี้แล้วยังไงครับ บึ้มไปแล้วนะ อื้อหือ กลางน้ำเลยนะ โอ้โห ขายทิ้งเลยนะครับ โอเค ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ดีกว่าปล่อยให้มันแตกทิ้งเฉยๆนะฮะ อ่า แต่ว่าภาคสามเนี่ย การขายสิ่งก่อสร้างเนี่ย มัน ราคาจะขึ้นอยู่กับสภาพของสิ่งก่อสร้างหลังนั้นๆนะฮะ อ่า อ่า ถ้าหากว่าสิ่งก่อสร้างคุณเลือดเต็มนี่ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะได้ราคาคืนครึ่งหนึ่งนะฮะ อ่า แต่ว่าถ้าหากว่าเลือดลดมันก็จะลดลดลงไปอีกนะ ตามนั้น ตรงนี้ยังไงฝั่งสีน้ำเงินส่ง Twin Blade มายิงโรงเก็บแร่อีกแล้วนะฮะ จังหวะนี้ต้องถอยแล้วครับ วี เอ็กซ์ มานะครับ โอ้โห เป็น วี เอ็กซ์ ที่ประดับยศด้วยหนึ่งดาวนะฮะ มันจะยิงแรงมากนะครับ regen เลือดตัวเองได้ด้วยนะฮะ แล้วตรงนี้ยังไงครับฝั่งสีฟ้าส่งเทงุมาโดนไล่กลับไปแล้วก็มายิงทหารตรงนี้อีกนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย โอ้มีเทงุมาอีกเหรอฮะ โอเค เทงุ drop ลงมาตรงนี้ส่ง Twin Blade มาเคลียร์นะ ตรงนี้ฐานทัพกลางน้ำของฝั่งโซเวียตสีน้ำเงินนะครับ มีสนามบินกี่ที่เนี่ยหนึ่งสองแล้วก็สามใช่ไหม ผมเห็นอยู่สามที่นะฮะจังหวะนี้ โอเค และแล้วในตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ได้ทำการยึดพื้นที่บริเวณนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่า โอเคตอนนี้เท่าไหร่แล้วโอ้โหสิบเก้านาทีจะยี่สิบนาทีแล้วนะ ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะเลยนะครับ ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินมาตรงนี้เจอ วี เอ็กซ์ drop ลงมาร่วงไปหนึ่งลำนะฮะ Twin Blade โอ้โหน่าเสียดายมาก โอเคและในขณะเดียวกันนะครับฝั่งสีน้ำเงินก็ส่ง Twin Blade เข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็มาเจอเทงุแล้วยังไงครับเทงุ ต้องเข้าดีๆนะฮะต้องเอ้ยจริงๆเทงุเข้าได้อยู่นะ ไม่ทันนะเอาเดี๋ยวแล้วคุณ drop มาตรงนี้นี่ Twin Blade ไล่ไล่ยิงได้นะเนี่ยจังหวะนี้โอ้โห เหมือนเปิดโอกาสนะแต่ว่าก็จำเป็นนะครับถ้าไม่งั้นก็จะโดนมิกสอยหมดนะครับ อ่าตรงนี้ก็ต้องเลือกเอานะ จริงๆบินกลับฐานก็น่าจะดีกว่านะฮะ โอเคอย่างน้อยก็กลับมาซ่อมได้ก็ถือว่าดีแล้วนะ อ่าเกม Red Alert สามเนี่ยซ่อมซ่อมเนี่ยมันอ่าถ้าซ่อม unit ยานเกราะนี่ซ่อมฟรีนะฮะ แต่ว่าซ่อมสิ่งก่อสร้างนี่ก็เสียเงินเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ตรงนี้ไงครับผมว่ากองทัพฝั่งสีน้ำเงินนี่มีอะไร ให้เล่นเยอะแยะเลยนะฮะจังหวะนี้ เอา โอเคกองทัพภาคพื้นดิน Hammer สองคันกับ Terror Drone หนึ่งตัวนะ Terror Terror Drone โอเค Bullfrog มาแล้วเอาเลยไงครับเทงุ แอบอ้อมมาตรงนี้โอเคได้อยู่นะฮะ ไม่ตายไม่พังนะตรงนี้ drop ลงมาหนึ่งตัวเรียบร้อย ยิงรถเก็บแร่ต่อเลยนะรถเก็บแร่เปิดเกราะโอ้โหแล้วตรงนี้ เอาแล้วมาตันตรงนี้ต้องเสียสละแล้วครับยังไงก็ไม่รอดนะฮะ โอ้ แล้วผมว่านะขออนุญาตดูสิ ผมอยากรู้ว่าแต่ละท่านเหลือตังค์เท่าไหร่อันนี้เอ่อสีน้ำเงินนะแทบไม่เหลือนะครับสีสีฟ้าก็เช่นกันนะฮะ โอเค เป็นตาที่น่าสนใจนะ นี่ฝั่งสีน้ำเงินอ๋อโอ้โห ขยายฐานอย่างนี้เลยนะฮะ สร้างโรงไฟฟ้าใหญ่ตรงนี้เลยนะครับ super reactor พร้อมกับ Tesla Coil ไว้ป้องกันนะแล้วก็มี Flak Cannon ด้วยสองกระบอกตรงนี้นะครับผม แล้วตรงนี้ยังไง ฝั่งสีน้ำเงิน จะเข้าไม่เข้าตรงนี้ยังไม่เข้าแต่ว่าตรงนี้เข้าแล้วแล้วตรงนี้โอ้โหมี Bullfrog ด้วยเทงุ drop ลงมาเลยนะ ไล่ยิง Bullfrog เลยนะครับบึ้มไปแล้วนะหนึ่งคันแล้วก็ตามไปอีกหนึ่งคันนะจังหวะนี้ลงน้ำไปซะ เรียบร้อยนะฮะนี่ยังไงครับ วี เอ็กซ์ โอ้โหมา สอยเอ่อ Twin Blade นะฮะแต่ว่าไม่ทันการนะครับปืนใหญ่พลังคลื่นของกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยแตกไปแล้วนะฮะ ก็คงจะเป็นฝีมือของ Twin Blade นะฮะ ฝูงที่ร่วงไปเมื่อกี้แล้วก็เหลือรอดอยู่สองลำนะฮะ อ่า <coughs> ตรงนี้ฝั่งสีฟ้านี่อาจจะต้อง อ่า สร้างกองทัพเยอะกว่านี้หน่อยนะ อย่างเช่นกองทัพ วี เอ็กซ์ อะไรอย่างนี้นะ แต่ทำไมเขาไม่เล่นสึนามิ เออ ทำไมเขาไม่เล่นรถถังสึนามิ คือ เพราะว่าสึนามินี่ก็ถ้าสร้างออกมานี่อาจจะพลิกเกมได้เลยนะ ถึงแม้ว่าฝั่งสีน้ำเงินเขาจะมี Hammer อยู่ นะ แต่ว่า Hammer เนี่ยเขามีจำนวนน้อยนะครับ แล้วก็มี Terror Drone แค่ตัวเดียวด้วย แต่ว่ารถถังสึนามินี่มันสร้างได้เร็วกว่านะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า แล้วฝั่งสีฟ้า ผมว่าฝั่งสีฟ้านี่คงไม่กล้าที่จะเล่นกองทัพเรือนะ ดูทรงแล้ว โอ้โห Twin Blade แตกกลางอากาศเลยนะ แล้วจังหวะนี้นะครับ ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยผมว่า economic นี่แน่นมากเลยนะ economic ของฝั่งสีน้ำเงินนี่คือแข็งแกร่งสุดๆเลยนะครับ และตอนนี้เขาก็สร้างท่าเรือแล้วนะ แต่เขากำลังสร้างอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ ตรงนี้เป็น Reactor Iron Curtain โอ้โห ม่านเหล็ก เอาละครับ พี่น้องฮะ อาวุธสุดยอดของฝั่งโซเวียตนะฮะ สาย support กำลังมานะครับ Iron Curtain นะฮะ ม่านเหล็กของเรา นะครับผม ตอนนี้อะไรเนี่ย ทหาร ทหารเกณฑ์ ถือระเบิดขวดมาปาอัดตึก แตกหนึ่งเรียบร้อย โอ้โห โอเค ติดดาวเลยฮะ regen regen เลือดตัวเองได้ ตรงนี้อ่ะยังไงครับ โอ้โห สีน้ำเงินเข้าอีกแล้วนะ ผมว่าจริงๆสีน้ำเงินนี่ปั๊ม unit ออกมาได้ทีละเยอะแล้วก็เผด็จ ทุยเผด็จศึกได้ในทีเดียวเลยนะฮะ แต่เขาก็ไม่ทำนะ อ่า แล้วตรงนี้เออยังไงเนี่ย Dreadnought โอ้โห บึ้มแตกนะฮะ นี่ครับ Dreadnought นะฮะ เรือรบ tier สามของฝั่งโซเวียตนะฮะ ยิงขีปนาวุธสามลูกนะ แตกต่างจากภาคสองนะครับที่มันยิงแค่สองลูกนะ เพราะว่าเป็นภาคสองก็เลยยิงสองลูกนะ อันนี้เป็นภาคสามก็เลยยิงสามลูกนะ ก็ไม่แน่นะครับ ถ้าเขาทำภาคสี่ต่อเนี่ย <laughs> Dreadnought อาจจะอาจจะยิงสี่ลูกก็ได้นะฮะ อะไรของผมเนี่ย คิโอมี Crusher Crane อยู่กลางน้ำนะฮะ จังหวะนี้ ตรงนี้ฝั่งสีฟ้า ฝั่งสีฟ้ายังจะเข้าอีกเหรอฮะ คุณคิดว่าคุณยังจะ โจมตีเขา คุณคิดว่าคุณคุณคุณยังจะเอาชนะเขาได้อยู่อีกนะฮะ คือผมเห็นแบบนี้เนี่ย นี่ผมกดยอมแพ้ไปแล้วนะ จริงๆผม ถ้าเป็นผมนี่คือผมกดยอมแพ้ไปตั้งแต่นานแล้วนะ ตั้งนานแล้วนะฮะ เออ เพราะว่าตรงนี้ก็เขาก็มาขยายฐานตรงนี้ ตัวเองก็มาขยายแล้วก็โดนยึดอีกนะฮะ ไม่น่าไหวนะฮะ ส่วนตรงนี้ยูริโกโอเมกะนะฮะ unit อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ unit คอมมานโดของฝั่งญี่ปุ่นนะฮะมาแล้ว โจมตีด้วยพลังจิตนะครับ ตามเนื้อเรื่อง ตรงนี้ อือ Dreadnought โอ้โห ยิงไกลมาก ใช่ครับ คือ Red Alert สาม เนี่ย พวก unit ประเภท ที่เรียกว่า unit Siege นะฮะ ก็คือ อ่า Siege หรือ Artillery นะฮะ ก็คือ unit ที่โจมตีไกลมากๆนะ คือระยะยิงไกลกว่าป้อมนะมันจะสำหรับภาคนี้นี่คือยิงไกลมากนะฮะ นั่นแหละฮะยิงไกลกว่าภาคสองเยอะเลยนะครับ แต่ตอนนี้ฝั่งสีฟ้าบุกแล้วนะฮะนำทัพด้วยยูริโกะนะครับผมแตกนะฮะอโพคาลิปส์ เหมือนเอายูริเดี๋ยวเหมือนเอายูริโกะมายกเฉยๆนะทำการ stun ตัวอโพคาลิปส์ไว้นะ เราก็ต้องมาดูนะครับไม่แน่นะเกมอาจจะพลิกก็ได้นะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าพลิกหรอกผมคิดว่าฝั่งสีฟ้าน่าจะแพ้นะ น่าจะแพ้เพราะว่าสิ่งก่อสร้างโดนทำลายหมดนะจังหวะนี้ โอ้น่าจะเหลืออยู่แค่สองหลังนะ โรงไฟฟ้าโรงถลุงแร่ใช่ไหมเอ่ย ครับดูก่อนนะโอเคเหลืออยู่สองหลังจริงๆจริงด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้อ๋อไม่ฮะเหลือ เอ็ม ซี วี อยู่โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวสีฟ้ามากลางหน้าบ้านอย่างนี้เลยนะคือสีฟ้านี่แบบกะยอมแรกยอมแลกทุย ยอมแลกแบบเต็มที่เลยนะ ยังไงครับยูริโกะต้องยกอีกแล้วครับต้องยกนะฮะยูริโกะไม่ยกนะครับโอเคทำลาย Tesla Coil ก็ดีอยู่นะแล้วตรงนี้ยังไงครับเหมือนจะแลกฐานกันเลยนะ โรงทหารมาแล้วนะครับ ตอนนี้อือ โอ้ จะทุยจรวด วี สี่ ยิงใส่ยูริโกะนะฮะ ไม่โดนนะครับมันหลบได้นะจังหวะนี้ ตรงนี้ไงครับอ่าโรงไฟฟ้า อ่า super reactor แตกไปแล้วนะครับจังหวะนี้ ตรงนี้เทอร์โดนแตกนะครับผม โอ้โหและในขณะเดียวกันอือ Bullfrog เดี๋ยว Bullfrog กับ Twin Blade โอ้โหใช้ Iron Curtain แสดงว่า Twin Blade นี้จะต้องลงพื้นนะเพื่อที่จะไปรับ Bullfrog นะฮะ แล้วเขาก็กดใช้อ่า Iron Curtain เลยนะครับ อันนี้นี่เป็นภาพที่นานๆทีเราจะได้เห็นนะฮะ Twin Blade ใส่ Iron Curtain โอเคแตกแล้วเรียบร้อยครับเบิ้มนะฮะ คุณ ชีคิวย่านะ กดยอมแพ้ไปแล้วนะครับผม ไม่ไหวนะไม่ไหวคือจริงๆอย่างที่ผมบอกนะถ้าเป็นผมเนี่ยผมกดยอมแพ้ไปตั้งแต่ ก่อนหน้านี้นานแล้วนะฮะแต่เขาก็ยังสู้อยู่นะครับ สมแล้วนะที่เล่นฝ่ายญี่ปุ่นเพราะว่ากองทัพญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะตัวตายยังดีกว่าเลยนะถ้าไม่ถึงที่สุดจริงๆนะ <laughs> โอเคครับชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณอมรันซ์ฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ นี่ก็ unit นะครับอ่าสิ่งก่อสร้างนะฮะ มาอย่างนี้เลยแล้วก็ทรัพยากรนะครับผม โอ้โหฝั่งสีน้ำเงินคือนำโด่งเลยนะตั้งแต่ช่วงกลางเกมไปท้ายเกมเลยนะ จะชนะก็ไม่แปลกนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอได้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ